โอ้ เอาไฟ ไฟไปเขาข้าวหลามพี่น้อง บังละ500นั่น เอาจักบัง เอาจักบัง
ฮะ
จักบัง
เก้าว่า
จักบังว่าโอ้เกลือขาวงาม
เอาเบิดเลยมั้ง เขาไหลอยู่ดินี่พ่อวะ
โอ้เสียง
ได้สองบัง ฮะ โอ้ทำไม่ได้วะ ครับครับครับพี่น้องครับ เฮ็ดข้าวหลามครับ ข้าวหลามยังวะ
หลามบ้านเฮานี่
ข้าวหลามบังไฟเบิ่งเข้าดูเข้าใส่บ่เนาะ
เขาไม่ครับพี่น้องเขาไม่
เข้าไหมครับ
เขาไม่คืออยากข้าวหลาม ไม่เตย
จัดการ เดี๋ยวไปเตยไว้ครับอันนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ อันนึง อันนี้ก็เป็น กะทิใส่
ล้างไปมือ
ล้างเร็วจัว
<laughs> นัวไว้ใส่เกลือแล้วนี่
เอาเกลือไม่เอาเกลือเอาเกลือไปหน่อยเนาะ ใส่กะทิครับพี่น้องครับ ใส่ ไปเลย ใส่หลายเสียบหลายครับพี่น้อง
มันเนาะ
มันหวานเข้ม
มันเป็นสมัยมันเป็นสมัยโบราณนะครับพี่น้องผู้อื่น
โอ้ยจะกิน
กะทิเฮามันหาง่ายแล้วซื้อเอา
อยากกินบ่พ่อข้าวเลยครับ ไปตลาดข้าวเดียวเลยครับ
กี่โอ้เตียสิบ่ขูดบักพร้าวเตียมาพาเปล่า
เบิดมือเนาะ
นี่ ใส่จมเดียวจมอีก
คักหน่อยครับพี่น้องครับเบิ่งครับครับ ใส่ไปเลย ใส่อีก โอเคพอ เอาขึ้นไป <laughs> ครับใส่น้ำตาลน้อยครับ
ว่าไงครับพี่น้องเฮาตัดแต่ไอ้
ตัดแต่บัง
ตัดแต่บังมากครับเพราะว่า กะทินี่หาง่ายครับพี่น้องบ่ต้องพาคือสมัยก่อน
น้ำตาลนี่จักโลนะครับโลนึงบ่
อันนี้โลนึง
ใส่ก่อนครึ่งโล ยันเป็นเบาหวานบ่
โอ้แต่ซ้ำนี่ก็หอมแล้วคือจังเขาเลยนะ
หอมบ่ ใส่ไปเลยครึ่งห่อเลย
ตาลแล้วแต่ผู้มักนะครับผู้ใดมัก
ครับมักหวานกับใส่หลายครับมัก
ใส่หลายมัก
เลย
เอาชิมก่อน
ใส่ ใส่อีก
พอแล้วพอแล้ว
เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเข้ากันจักหน่อยเนาะ หอมนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดพอหายอยากนี่นะครับพี่น้อง
เห็นเขาไม่สิหรอครับไม่เห็น
ที่จริงเขาต้องเอากะทิกับอัน น้ำตาลกับเกลือมาคนให้ละลายก่อนนะครับ อันนี้สูตรเร่งรัด เอาอาจารย์ชิมมึงดู
เดี๋ยวชิมกันแล้วนัวมันนัว
สดหลายเด้อแม่นมเด้อ
โอ้พอดีเลย แซ่บแซ่บ
หอมครับข้าวหลามงา ถั่วดำบ่มีเขาก็ใส่งาครับ เป็นตากินเป็นตาแซ่บใช่ไหม เวลาเขากินนี่เขาหอมหอมงาพร้อมครับพี่น้องครับหอมมัน เครื่อง อันกะทิเนาะ หวานเข้ม นี่ การนะครับนี่
ใส่บ่หลายครับใส่ประมาณปิดฝาเลย
เอา อันนี้เอาน้ำใส่ครับ
แนวอีเสียบคือย้อนน้ำมันเนี่ยเราบ่ใส่น้ำ กันก็มากันก็เป็น
เอาละครับ บั้งแรก คันเอามีอัน
เดี๋ยวมา เอา
อัดเลย บ่ครับ มันซึมออกนะครับ เข้ามาแล้ว นี่ ปกตินี่เขาจะใช้ไอ้นี่ยังวะ
ขี้เผา
ขี้เผา
ขี้เผาปกติบ้านเฮา แต่ปกติแม่เพิ่นก็ขี้เผาครับขี้เผาอุ่นก่อน ที่ว่าเฮาแบบ
คันบ่มีก็บ่เป็นหยังครับเขาก็ใช้
ใบตอง
ใบตองกล้วยพัน เอาใบเตยพัน
หอมๆเลย
หอมๆครับ บั้งแรกบั้งแรก อัดลงไป อัดแน่นหลายก็บ่ดีครับพี่น้องครับ เวลาเขาเผามันเดือด
หอมกะทิครับ
หอมบ่ หอม มันถึงกันอยู่แล้วเขาเข้ามาไว้อยู่แล้ว บั้งข้าวหลามครับพี่น้องครับ
งามงาม
บังใช่ ต้นสะเดาป่ะ ไม่เอานี่ละ
เนี่ย
เนาะ
งามเนี่ยยังเจียนอ่ะ
แต่ส่วนมากครับ เผาข้าวหลามเนี่ยส่วนมาก ตรงกลางเขายังใช้ต้นกล้วยนะ มันโดนน้ำอ่ะรับน้ำอ่ะ อันนี้ใช้ไม้ยูคา ไม้ยูคามันก็แห้งมี
เจียนเลย
ฮะ เอา
มามามา เผาข้าวหลามพี่น้องเผาข้าวหลามครับมื้อนี้ เนี่ยคลิปแรก
ไปไหนไปใช้ครับบรรยากาศอยู่ไหนอยู่นะ เอ้ย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันนะครับพี่น้องเด้อประมาณข้าวเหนียวไหมครับเป็นข้าวหลามมันเศร้ากันบ้างครับ
เป็นยังไงครับ
ออกมานอนหน้าครับปีใหม่
เขาหน้าไม่เท่า
ข้าวใหม่หอมๆ ดังข้างล่างครับพี่น้องครับดังไฟก่อนนะเพราะบ่ใส่ไฟบ่แห้งครับเดี๋ยวมันสิไหม้ เดี๋ยวสิไหม้ก่อนสุก
แห้งเป็นท่านอย่างนี้ครับ
ทานคือกันกับบ่หุงข้าวนะครับมันหอมดี ใส่ไฟแห้งค่อยๆสุกไฟเขาครับ โอ้โหเป่าอยู่ในหลุมบ่ล่ะ
เอาละ กระถ่ายยังไงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวถ่ายไฟมัน เดี๋ยวก็ถ่าเผาทีเดียวครับเผายาวไปเลยเดี๋ยวว่างทีเดียว
เดี๋ยวหาฟืนจะเข้ากันเด้อ
ผมเห็นมาประมาณ20กว่าบังครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิได้นี่บ่ คือความคิดบ่ครับข้าวเหนียวไหมครับหอม
เอาละครับ หลังจากที่เขาถ้าให้ไฟให้มันหมอดจักหน่อยนะครับเนาะนี่ก็ได้แล้วครับเขาก็เริ่มทำการ
เอามาข้างเรื่องงามๆจักบาทกันนะ
เผาเลยเลยครับเอาอาจารย์ เอ้ยเอาแล้วครับพี่น้องครับ ถ้า จังไรก็ได้ครับคันมันร้อนหลายก็บ่ต้องอย่าฟ้าวใส่ครับ ถ้าสั่นมันใหม่ครับ
ไม่ขั้นกลางเขาไปแต่ สุกบ่
ยังมาอยู่นะครับเอาละครับพี่น้องครับ เอาจังสี่ไป ลำไยเอาไว้ทางกลางๆจังหน่อย ไฟมันแรง เออ เอาเคลียร์จังสี่ก็ได้คันว่ามันแห้งน่ะเอาเคลียร์ถอยหลังมาก็ได้ เอาค้างฟังเดียวโลดสันเนาะ บ่ต้องค้างสองฟังดอกเนาะ
ถามว่าเดี๋ยวจะพี่ของ
เออจังหมุนเอา ใส่สองฟังเออนี่ได้เคลียร์ไฟเอา อันนี้ก็ คันมันแรงหลายก็ถอยหลังมา ว่า บางบ้านก็ใส่ง่าบางบ้านก็ใส่หยังวะใส่ถั่วเนาะถั่วดำเนาะ ใส่ถั่วดำใส่ถั่วแดงนะครับแล้วแต่บ้านนะครับ ไฟแห้งหลายก็บ่ดีครับ พอประมาณ
ใช้เวลาเผามัน ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับบ่ฟ้าวครับ ว่าอาจารย์ได้เปิดเพลงแล้วใส่ บรรยากาศมันได้
ไอ เอาเพลงอันนี้เดี๋ยววะ แสงจันทร์ได้บ่
ได้
ท่ามตามแสงจันทร์ ดอกไม้สัตว์ป่าพันธุ์พืชแสงไฟ และสายลม วนใจข้า คิดถึงที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเอาละครับพี่น้องครับพอได้ประมาณสัก15 นาทีเนาะอาจารย์เนาะสองรอบ หมุนรอบแรกแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงก็ เป็นไง เออของแซ่บจังสิล่ะ
อ๋ออีกประมาณชั่วโมงหนึงครับพี่น้องกำลังฟด
เอาไฟนี่คือไฟส่องมัน
เห็นหน้า
กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดู จะผ่านมาแม่ก็ยัง เฝ้าคอยให้ลูกกลับ ฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคอยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำดำ ศรัทธาสลาย
ชั่วโมงหนึงนะครับไก่
เอาละครับพี่น้องครับใกล้แล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะอาจารย์เนาะ มันสุกแล้วมันเริ่มสุกแล้ว
ไม่เราบังได้ เอาพี่น้องโอ้บังหน่อยนะจะได้การครับพี่น้อง
โอ้บางหน่อยน่าจะได้การแล้วครับ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวนี้มันแห้งกันหน่อย
เดี๋ยวรอให้มัน แห้งยังหน่อยครับ
ว่าบางแง่
ซึก
บางแง่นะ
เบิ่งบางไงดู ได้บ่บางนี่
โอ้บางในเนี่ยมันเต็มหมดเลย
น้ำเต็มว่ะเฮ้ยมันหนาเนาะเอาจังสีไปใส่ไฟอีก
หนา
ครับเดี๋ยวมาลองกระบอกแรกครับกระบอกแรกครับ
เดี๋ยวลองบอกเลยครับ
เอาลองมาผลงานที่เป็นยังไงแล้วก็รสชาติที่เป็นยังไงครับกระบอกแรกครับ
เดี๋ยวเลยมันก็ได้ไหม เดี๋ยวเบิ้งบอกหน่อยครับมึงบอกหน่อย
เบิ้งบอกหน่อยไหมครับ
โอ้ส่งมือ
เป็นไหน อุ้ย วิธีพาข้าวหลามที่ถูกต้องนะครับเด้อ ต้องฟันดาก่อนนะครับเด้อ แต่ผมได้กินใหม่แล้วครับบ่รู้ใหม่ใหม่ยังครับ
ไม่ชัดเลย
<laughs> บ่เป็นศาสตร์ ข้าวหลามอันนี้บ่แม่นข้าวหลาม ตลาดนะครับเด้อครับเด้อ แต่ว่า ต้องผ่าดากก่อนครับ คันผ่าหัวบ่ได้ครับแต่ คิดว่าน่าสิแซ่บอยู่ครับ
อันนี้บังหน่อยนะบังหน่อย
เอาละครับครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งนำกันนะครับเด้อ
อหย่างคือบ่พาดี
ตวดปาดครับ
โอ้กำลังหอมเลย
งามไปทางใหม่หรือทางใด
โอ้โห คือ
ฮะ เอาแล้วเบิ่งครับ
โอ้หอม
เอาชิมเบิ่งครับอาจารย์ครับ
หอมครับหอม
เอาอาจารย์ชิมเบิ่งครับ
หอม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 
มันเป็นจังไดมันหอมมันร้อน
หอมหอมหอม โอ้ปังแรกนะครับพี่น้องงามครับ
บางแรกครับบางแรกครับ
ที่ว่า
เอาชิมเบิ่งครับ
โอ้ข้าวหลามบ้านเฮาเด้อครับนี่ข้าวหลามบ้านเฮาเด้อนี่
ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหมบ่
อื้อหือ
เป็นไง
แซ่บๆบ่หวานแนว
อืม
เดี๋ยวถ้าบังเยอะประมาณ30นาทีครับ
อืม
น่าจะได้แล้ว
อืมครับครับ พ่อหรืออาจารย์
ผมแล้วนะ
อันนี้ก็บอกที่สองครับ
บอกอีกสองเดี๋ยว
เบิ้งครับพี่น้องครับเป็นแต่กินมั้งครับเอาสูตรอุบลพาจังไหนโอ้โหคือโหดใช่ปะ อันนี้สูตรอุบลครับสูตรอุบลครับ
เดี๋ยวเขาหลอกแบบเป็นลำนะครับผมเดี๋ยวลอง
เอาหลอกแบบเป็นล่ำครับ
สองนะพี่น้อง
โอ้ถ้าเบิ้งน้ำกันนะครับพี่น้องครับเออ
ฟังว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
ข้าวเหนียวไหมครับข้าวเหนียวไม่เท่าครับโอ้ครับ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 
มันขวัญเยอะไหมครับ
ข้าวหลามทีมงานสหายบ้านนอกครับ
นี่ครับโอ้เรื่องเอ้ย
โอ้โห พี่น้องครับเบิ้งครับ
นี่ นะครับสุด
สวยสวยขนาดครับพี่น้องครับปาดโทครับ
นี่ มันต้องหลอกเนี่ย
สูตรอุบลครับสูตรอุบลเด้อ
นี่ผู้ใดมากะฮักเอาเลย
ปะโถ อันข้าวหลามนี่ทั้งใด อันใดแซ่บแซ่บสุดครับ ทั้งบั้งนี่ครับ
มันก็แซ่บเบิด
ทั้งหัว ทั้งหาง ทั้งกลาง หรือว่าจั่งใด
หม่องใดมันสุกมันก็แซ่บ
ห่วย คือว่าซั่น ปาด เอาจังซี่ไปให้
โอ้ พี่ครับพี่น้อง โอ้
ปัดโธ่ โอ้
เอาชิม ชิม
เอาชิมเอา ตากล้องเอา เออ
โอ้ ตัวนี้หวานพอดีว่ะ
เอา พ่นไฟ โอ้ ฮ้อนขนาดนะครับพี่น้อง
โอ้ ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้อง
เป็นไง คันเย็นมันสิกรอบกว่านี้ครับ อันนี้
แม่น
ปากเร่งรีบครับ
แม่นต้องหา ต้องหามันเย็นว่า มันบ่เย็นมาได้แม่น มันบ่ได้ติดเกียร์คือว่าน่ะ แต่ถามมันเย็นยังไง
โอ้ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้ แซ่บหลายครับ บ่ได้กินนานแล้วครับ ข้าวหลาม ข้าวเหนียวใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ถือว่า
เป็นไง ประสบความสำเร็จบ่
ถือว่าได้อยู่ครับสูตรนี้ ถือว่า
<laughs>
สมอยากก็นะ
สมอยากกันแล้วอะ บ่ได้กินแบบนี้มาหลายปีแล้วครับ สูตรบ้านนอกเนาะ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ทีมงานสหายบ้านนอกครับ มาฝาก EP นี้เนาะ
EP นี้ครับ สำหรับเผาข้าวหลามครับ
เผาข้าวหลามครับ
แบบบ้านๆ ครับ เขาบ่ได้แบบขูดกะทิขูดมะพร้าวครับ เพราะเขาซื้อมา แต่มันก็แซ่บคือเก่านะครับ
แซ่บคือเก่าครับ
ก็เหลือสามสี่บั้งนี้ไงนะครับ เดี๋ยว
สามสี่บั้ง
เพื่อก็ถือว่าสิได้นะครับ
ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามทีมงานสหายบ้านนอกครับ
เดี๋ยวมี
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับ
ซิงเกิลใหม่ครับ
มีผลงานใหม่ครับ
ซิงเกิลใหม่ครับ
เร็วๆ นี้
ก็จะมีประมาณสามเพลงครับ มีเพลงทรงบ่คือ เพลง
คือครับ
ซื้อหวยบ่ถืก แล้วก็
ถืกเมียด่า
เพลงถืกเมียด่าครับ ฝากช่องน้อยๆ เนาะ ช่องน้อยๆ
ไว้เด้อ ครับ อ้อมอกอ้อมใจ
อ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง
วิถีบ้านๆ เฮาแล้วครับ
บ้านๆ เฮาครับ
ทอดบ้านคือหยัง
ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ครับ